คำอธิษฐานจิตอุทิศบุญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งบุญทานการกุศล จงแผ่ไปให้ถ้วนทั่วทุกตัวตน สำเร็จผลเป็นความสุขทุกเวลา ทั้งบิดามารดาคณาญาติ ทั้งนักปราชญ์ราชบัณฑิตทุกทิศา ทั้งคุณครูผู้มีคุณเกื้อหนุนมา ทั้งเทวาอินทร์พรหมยมยักษ์มาร ทั้งมนุษย์สัตว์สารพัดนามตามสมมุติ ทั้งสุขสุดทั้งสุดทุกข์ทุกถิ่นฐาน ทั้งเจ็บป่วยรวยจนทั้งคนพาล ทั้งบริวารลูกหลานเหลนพระเณรชี ทั้งมิตรสหายชายนารีที่รู้จัก ทั้งคนรักคนผิดใจไม่เผาผี ทั้งราชาผู้เป็นใหญ่ในปฐพี ทั้งเปรตผีไม่มีญาติที่ขาดบุญ ทั้งศัตรูคู่เวรกรรมคอยทำร้าย มีส่วนได้ในกุศลผลเกื้อหนุน จงโล่งว่างสว่างไสวอยู่ในบุญ สุขค้ำจุนบุญรักษาทั่วหน้าเทอญ